ศรีปลั่ง วันนี้เราอยู่กับความลับของ Google นะครับ แต่ผมทำโมเดล Siren Head ไว้นะครับ ผมทำไว้หลายอันเลย ผมพิมพ์คำว่า Siren Head ของผมนะครับ แล้วผมก็กด Enter แล้วมันก็จะไปอยู่โมเดลของ Siren Head ที่ผมเอาไว้ เช่น อันนี้
รู้สึกไงฮะ ถ้าเกิดไปขนาดนี้แล้ว
นี่นะครับ
อันนี้ก็ไม่น่ารอดครับ ใจเย็นๆ อาจจะมีแบบ
นี่นะครับ
คะแนนที่
รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง
สูสีสูสี มันมีคะแนนลับ
นี่นะครับ Siren Head
ด้วยนะมันมีคะแนนลับ ผมจะประกาศคนเนอร์คนที่สองครับ
ที่ผมทำไว้นะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ คนเนอร์คนที่สองได้แก่ หมา